สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ในท่ามกลางนะครับความปั่นป่วนและวุ่นวายกระหนนะครับเรื่องวิกฤตการณ์นะรอบตัวเราทั้งภายในประเทศนะทั้งภายนอกประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย แล้วก็เรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะการได้มาซึ่งอำนาจนะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวกับการออกนโยบายนะทางเศรษฐกิจการเงินซึ่งกระทบกับชีวิตชาวบ้านฆราวาสอย่างเราท่านๆนะครับ หลายคนดูข่าวแล้วก็จิตตกนะบางทีก็หัวเสียอารมณ์เสีย ที่เป็นเช่นนี้เพราะบางคนดูข่าวที่มันบิดนะก็อาจทำให้จิตตกได้นะข่าวที่มันบิดว่าอะไรครับบิดก็คือ เหมือนกับว่าหลายคนน่ะคาดหวังให้ทำดีต้องได้ดีสินะทำไม่ดีก็ต้องได้ไม่ดีสินะแต่มันตรงกันข้ามนะผมเรียกว่าข่าวบิด นะทำไม่ดีกลับได้ดีนะทำดีอาจจะไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้นะหลายคนมาดูข่าวนี้แล้วก็จิตตก ซึ่งก็แน่นอนนะครับมันก็ส่งผลกับชีวิตเราอะนะในทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่ดูข่าวที่เป็นธรรมนะข่าวที่เป็นธรรมเพราะว่าเรา ถูกสอนมา ทำดีได้ดีนะทำชั่วได้ชั่วนะทำให้หลายคนเนี่ยเวลาดูข่าวที่เป็นธรรมทำดีแล้วได้ดีนะทำไม่ทำชั่วก็ได้ชั่วเนี่ย ก็มีกำลังใจนะมันดูข่าวที่เป็นธรรมก็ทำให้มีกำลังใจ ในท่ามกลางที่กำลังลำบากอยู่เนี่ยนะในภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะภาวะวิกฤตการรอบตัวดูข่าวนะความขัดแย้งนะบางทีก็จิตตกได้นะความเครียดเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เจริญศีลภาวนาเป็นเนี่ยจริงๆแล้วข่าวทั้งสองประเภทนี้นะครับข่าวที่มันบิดนะที่แบบทำไม่ดีเราได้ดี นะทำไม่ดีแล้วผลดียังตามให้อยู่เนี่ย นะหรือว่าดูข่าวนะที่ดูเหมือนว่าเป็นธรรมนะทำดีแล้วได้ดี นะทำไม่ดีแล้วก็ได้ไม่ดีเนี่ย นี้ถ้าเกิดคนที่เจริญศีลภาวนาเป็นนะก็จะเห็นว่าน้ำหนักมันจริงๆก็พอๆกันแหละ นะ ที่เป็นเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าเราเข้าใจกฎไตรลักษณ์ ว่ามันบังคับบัญชาไม่ได้นะ บางคนทำไม่ดีก็จริงนะแต่ว่าเขายังมีเขาเรียกว่า บุญกุศลเก่าอยู่ นะมีบริวารมีอะไรเก่าๆอยู่นะเกื้อหนุนอยู่อย่างเงี้ยนะ ส่วนบางคนนี่นะทำดียังไม่ได้ดีนะเจออุปสรรคขัดขวางก็เพราะว่ามันมีบาปอกุศลนะมีวิบากกรรมบางอย่างเนี่ยมันตัดรอนอยู่นะครับในหลักศาสนาพุทธนะ แต่แน่นอนแหละคนทุกคนเวลาพูดแบบนี้ก็พอเข้าใจนะแต่ว่าเวลาดูข่าวจริงๆหลายคนทำใจไม่ได้ ทำให้จิตตกไปนะโดยปริยาย ซึ่งก็ไม่ประโยชน์นะครับถ้าเรารู้สึกแบบนั้นนะว่าเราดูข่าวที่บิดแล้วทำให้จิตตกนะครับเราก็จะไปดู นะเราเอาเวลาไปเจริญสติภาวนาดีกว่านะเอาเวลาไปโฟกัสในการแก้ไขอุปสรรคการงานในปัจจุบันของเราดีกว่านะที่มีอยู่นะครับมันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะเราไปดูข่าวที่มันบิดแล้วทำให้จิตตกเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์ ไม่ได้เป็นกำลังใจนะใกล้กับจิตใจเรา ในทางตรงกันข้ามถ้าเราดูข่าวที่เป็นธรรมแล้วทำให้มีกำลังใจเนี่ยก็ดู ดูเพื่อสร้างกำลังใจนะครับ เพื่อทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นในท่ามกลางอุปสรรคปัญหาที่รายรอบในขณะนี้นะ ในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องนะเรื่องของไอ้ความสับสนในชีวิตอ่ะโอ้โหข่าวร้ายๆในสังคมเต็มไปหมดเลยนะครับก็ทำให้เรามีกำลังใจถ้าข่าวมันก็ดูนะหรือถ้าเกิดว่าเรา สับสนน่ะนะจริงๆมันทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีจริงไหมดูแล้วจิตตกเนี่ยเราก็อย่าไปดู เอาเวลาไปเจริญสติภาวนาดีกว่านะเอาเวลาไป ดูลมหายใจเข้าออกนะเอาเวลาไปดูจิตดูใจตัวเองดีกว่า นะ เจริญสมถะภาวนาทำสมาธิดีกว่าให้จิตสงบหลังจากนั้นก็พิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ นะก็ดูนะว่ามันไม่เที่ยงอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไรนะ ส่วนใครจะทำชั่วทำอะไรเรื่องของเขานะใครจะบิดอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันแต่ตัวเราอะมองตรงๆในจิตใจเรานะจิตใจเราไม่บิดจิตใจเราตรงก็เห็นตรงๆ ความสุขเกิดขึ้นได้อย่างไรความทุกข์เกิดขึ้นได้ก็เห็นตรงๆมันก็จบที่ตัวเรานั่นเอง นะครับนะส่วนใครจะเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไร แต่ละคนก็รับผลบุญบาปของแต่ละคนไป ก็ง่ายๆนะครับเอาง่ายๆถ้าดูข่าวแล้วจิตตกก็อย่าไปดู ก็รู้รับทราบข่าวเฉยๆนะถ้าดูแล้วมันเป็นบุญกุศลนะจิตมีกำลัง ทำให้เราอยู่บนเส้นทางความดีก็ดูนะก็เป็นกำลังใจนั่นเองนะครับก็ขอให้ได้สติปัญญากันไปในท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับฟังวิจารณาก่อนเราค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ